อุ้ยไม่ อุ้ย ตายแล้ว
ใช่มันต้องพลิกบ่อยๆมาอีกแล้วพี่น้อง
อันนี้พัทยางเลยพี่น้อง วางโชว์เสือ เดี๋ยวมาซีแมงใหม่ดู หอมพี่น้องหอมอยู่ ได้การพี่น้อง อือหือ
ฉันมันแค่ทาง
แค่ทางผ่าน ฟังเพลงมาแล้วกันพี่น้องโอ้พี่น้องเอ้ย วับไปเลย
จากคนคนที่เคยมีใจกันอยู่
โอ้ย
เปลี่ยนไป เป็นไม่มีเยื่อใยต่อกัน อยากลืมลืมทุกสิ่ง ลบล้าง
โอ้ลำบากจีไรไป
เรื่องมันวาน
คิดว่าดัน
หากเรา
หมูเขา
ไม่เห็นกันคงลืมกันได้
เปลี่ยนบรรยากาศบ้างวันนี้ยอม
คนไม่รัก ใกล้กันช้ำใจ
ยอมโดนลิขสิทธิ์เลยอ่ะเพลงถูกใจอ่ะ
กว่า
แต่ว่าเช็คแล้วไม่มีครับผม
แต่ว่าหนทางทางของคน
เพราะว่ามันเป็นเขาเล่นสด
ไม่มีเลือกเท่าไร จะสักเท่าไร
ถ้าผมเช็คไม่ผิดนะ
ก็ต้องรักมา เจ็บปวดเสมอ
หัวเสมอ กินได้เลยพี่น้องเนี่ย
ต้องเจอกัน
พี่ฟ้าพิมพ์ Channel บอกมากมากบรรยากาศ
เอ่ยปากต่อกัน เหมือนคนใหม่
พี่คิดพี่ฟ้าพิมพ์ Channel บอกมากมากบรรยากาศ
ครับผมมาครับผมบรรยากาศดีดีทุ่งนาเนาะ
ทำใจแสด ง
บ้านเรา
ใกล้ทำกันไป
แต่มวนนะจ้าชิวค่ะค่ะ
ครับ
ยังไม่ค่อยเต็มใจ
เต็มใจอยากกับคนไม่เคยรักกัน
กับคน
อืม อ่ะ คนย่าง อืม ย่างไปกินไปพี่น้อง ว่าที่พาไปขายหมูสะเต๊ะอยู่คือบ่นี่
มาคือพี่น้องมาคือ
ว่าที่พาไปขายหมูสะเต๊ะอยู่ค่าย่างกับบ่วันนะพี่น้อง เลยบ่ อืม มักเลี้ยอยู่ไผมักเลี้ยอยู่ไผ
ทำตัวตามสบายเหมือนฉันทุกที
เลี้ยถุง
ไม่
เลี้ยมือ
ร้อนไม่
เลี้ยมือ เลี้ย
ร้อนอะไร
เลี้ยมือพี่น้อง
มักเลีย
เลี้ยมือเลี้ยมือ
รอดนตรีมันเมื่อไรจะมีใคร
เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เป็นของเรา
ใครสักคนที่เป็นของเราเมื่อไรจะมีใคร
ใครสักคน
ใครสักคนนะที่รักเรา เท่านี้ที่ต้องการขอเกินไป
ไป ตรงไหน
ตรงไหน
อ่ะ
นี่เนื้อข่อย
เปลี่ยนแนวไปพี่น้อง
ข่อยมาก
เปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนว
<laughs> เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ค่อยจดจัดฟาดบึ้ม
กินไปยอกไปอิ่มมันก็ดี สองสี่สิบหกสิบเจ็ด โอ้แต่พอมันส่งแน่นละแม่สิบเจ็ดไม่พี่น้อง
<laughs> ซอยซอยฟังนะ
ก็สวย หมูเสะกินห้องยี่สิบไม่อิ่ม
เอา นี่ก็ว่าซอย
อืม
ซอยซอยพี่น้องฟังซอยนกแต่แต่บินคำไปไพ่
อืม
ผู้ใดกินหมูสะเต๊ะคำแน่แสดงว่าผู้นั้น
อิ่ม
ตัวใหญ่พี่น้องเลย